สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะสัปดาห์ที่30หน่วยวันเด็กวันครูวันนี้เราจะเรียนเรื่องประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันครูกันนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่6มกราคมปีพุทธศักราช2565กันนะคะ ประวัติความเป็นมาของวันครู วันครูให้จัดมีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่16มกราคมปีพุทธศักราช 2500 สืบเนื่องจากการประกาศพระราชบัญญัติครูใน ราชกิจจานุเบกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2488 ซึ่งระบุให้มีสภาในกระทรวงศึกษาธิการเรียกว่า ครุสภาเป็นนิติบุคคลให้คุณครูทุกคนเป็นสมาชิกครุสภาโดยมีหน้าที่ในเรื่องของสถาบันอาชีพของครูในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ให้ความเห็น หรือเรื่องนโยบายการศึกษาและวิชาการศึกษาทั่วไปแก่กระทรวงศึกษาธิการ ควบคุมจรรยาวินัยของคุณครูรักษาผลประโยชน์ส่งเสริมฐานะของครูจัดสวัสดิการให้คุณครูและครอบครัว ให้ได้รับความช่วยเหลือตามสมควรส่งเสริมความรู้และความสามัคคีของคุณครูนั่นเองค่ะสำหรับวันครูปีนี้ตรงกับ วันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อที่ความสำคัญของคุณครูนะคะ ในชีวิตของคนเราถือว่าบิดามารดาเป็นผู้มีพระคุณอันสูงสุดเพราะท่านเป็นผู้ให้ชีวิตให้ความรักให้ความเมตตามีความห่วงใยและเสียสละเพื่อลูกนอกจากบิดามารดาก็ยังมีคุณครูที่เป็นผู้ <coughs> คอยดูแลแทนคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูคนที่สองของเราคือเป็นผู้อบรมสั่งสอนด้วยถ่ายทอดวิชาความรู้รวมทั้งให้ความรักความเมตตาต่อศิษย์ทุกคนนับว่าครูเป็นผู้เสียสละไม่แพ้บุพการีหรือคุณพ่อคุณแม่เรานั่นเองค่ะหรือที่เขาเรียกว่าเป็นคุณครูเป็นคุณพ่อคุณแม่คนที่สองของเด็กๆนั่นเองนะคะ วันครูถือเป็นวันสำคัญที่ระลึกถึงความสำคัญของครูและเป็นวันหยุดของคุณครูและนักเรียนทั่วประเทศเพื่อเปิดโอกาสให้จัดกิจกรรมต่างๆประกอบพิธีรำลึกถึงครูบาอาจารย์ส่งเสริมสามัคคีธรรมะระหว่างครูกับประชาชน ครูหมายถึงผู้สั่งสอนศิษย์หรือผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ซึ่งมีผู้กล่าวมาจากคำว่าครุครุที่แปลว่าหนัก อันหมายถึงความรับผิดชอบในการอบรมสั่งสอนของคุณครู นั้นนับเป็นภาระหน้าที่ที่หนักหนาสาหัสไม่น้อยกว่าคนอื่น จะเติบโตเป็นผู้มีวิชาความรู้ และเป็นคนที่ดีของสังคมนั่นเองค่ะ ความสำคัญของวันครูนะคะ แต่มันมีเดือนอีกเดือนหนึ่งที่เขาเรียกว่าวันไหว้ครู อันนั้นคือคนละอันนะคะลูก อันนั้นคือ วันไหว้ครูก็คือเราจะต้อง แต่วันนั้นไม่ใช่วันหยุดนะลูก เราต้องมาที่โรงเรียน เพราะมีพิธีการไหว้ครู อย่างเช่นเราจะมีพานไหว้ครูหรือนำพวงมาลัยมาไหว้ครู แต่วันครูก็เป็นวันหยุดที่ให้คุณครูได้หยุดพักผ่อน1ปีมีแค่ครั้งเดียวเช่นเดียวกันค่ะ ต่อนะคะ สำหรับสัญลักษณ์วันครูนะคะ วันพ่อก็มีสัญลักษณ์ วันแม่ก็ยังมี วันครูก็ต้องมีสักนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆ วันสัญลักษณ์ของวันครูคือ อันเด็กเด็กๆเคยเห็นไหมคะ นี่ดอกอะไรเอ่ย สีม่วงๆขาวๆ ดอกอะไรเอ่ย เดี๋ยวครูจะบอกนะคะ อันนี้คือดอกกล้วยไม้ เป็นดอกไม้ประจำวันครู เริ่มใช้ ให้ดอกกล้วยไม้นี้ เป็นสัญลักษณ์วันครูเมื่อปีพุทธศักราช 2539 นะคะ ทำไมเขาถึงบอกว่า ดอกกล้วยไม้เป็นดอกประจำวันครู เพราะว่า กล้วยไม้แต่ละช่อจะผลิตออกดอกผล ต้องดูแลเอาใจใส่และใช้เวลานานมาก เปรียบเสมือนชีวิตครูที่จะสั่งสอนเคี่ยวเข็นลูกศิษย์คนแล้วคนเล่าให้มีความเจริญงอกงามก้าวหน้าในชีวิตได้จะต้องใช้เวลาอบรมสั่งสอนมิใช่น้อยเช่นเดียวกันค่ะ เขาก็เลยเปรียบ สัญลักษณ์วันครูก็คือเปรียบเหมือนกับดอกกล้วยไม้นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับกิจกรรมศิลปะวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะเด็กๆ ต่อด้วยแบบฝึกหัดภาษาไทย วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำที่สะกดด้วยสระไอไม้มลายนะคะ สระไอไม้มลายนะคะ ตัวอย่างคำเช่นคำว่าไอ สะกดตามครูนะคะ ไอ สะกดว่า อ ไอ ไอ ไ I สะกดว่า O I I อย่าลืมฝึกอ่านฝึกพูดและฝึกเขียนด้วยนะคะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ตัว I วันนี้คำศัพท์คำว่า idea แปลว่าความคิด สะกดตามครูนะคะ I D E A idea แปลว่าความคิด อีกรอบนะคะ I D E A idea แปลว่าความคิด I D E A idea แปลว่าความคิด เด็กๆอย่าลืมฝึกพูดฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนนะคะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หรือตัวเลขนั่นเอง วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลข 42 อาราบิก 42ขอโทษค่ะ 43 อาราบิก 43 ไทย และก็คำว่า 43 ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้เขียนตัวเลข 43 อาราบิก 43 ไทย และก็คำว่า 43 ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ